แฟนคอหนังชาวคอเกมเกมเมอร์มูวี่สวัสดีครับผมนะ และ คลิปนี้นะครับ คือข่าวมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ผมเพิ่งเห็นข่าววันนี้นะครับผมนะ อย่างที่รู้นะครับว่า Deadpool จะมาอยู่ใน MCU แล้วก็เป็นหนังเรท R นะครับ แต่ข่าวที่ทุกคนจะรู้ทุกคนจะต้องอึ้งและตกใจและยินดีกับมันแน่นอนครับ เมื่อวานเนี้ยมีข่าวออกมานะครับผมนะ ข่าวดังเลยนะครับ ดังเลยอ่ะ ว่ามีการรายงานว่าพี่ฮิวจ์แจ็กแมนเนี่ยจะกลับมารับบทเป็น wolverine อีกครั้งหนึ่งนะครับใน Deadpool ภาค 3 นะ ก็รอติดตามทิศทางของหนังแล้วก็ตามข่าวกันต่อไปนะจ้าว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ ตอนนี้ผมก็โคตรอยากจะดู Deadpool เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงนะครับ เราก็อย่าเพิ่งลืมให้ความสนใจนะครับกับ Black Panther Wakanda Forever ที่จะมาในเดือนพฤศจิใช่ไหม ก็อย่าลืมให้ความสนใจกับตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของ Deadpool มันก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตต่อไป MCU จะยืดหยุ่นไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะก็ตอนนี้เอาเป็นว่ามันคือข่าวดีก็แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย